โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
สวัสดีคร
สายั
บ
สายตลอดกินโชว์กันนะครับผมวันนี้เราก็จะมากิน
ซูชิ
ซูชิกันนะครับผมโอเค
นี่น้ำจิ้ม
นี่ครับผมก็เป็นน้ำจิ้มโชยุนะครับอืม
ถึงไม่ต้องพูดแบบนี้สิ นี่อะไรอ่ะ
กินกันเลย ว้ายตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้นไม่เคยกินซูชิเลย
ภาพหลัง
อืม
เขาจิ้มวาซาบิ
โฟกัส อ่าอืม
นี่จะจิ้ม
แหม
อืม
เออ
มันก็สวยกูก็จะเกลียบจิ้มตาม
Nope. <laughs> อืม <laughs> เอามันตีกูทำไม
มึงถามอะไร
ฮะ
อะไร
ไม่มีอะไร ก็ค่ะ ลองพูด ลองไม่พูดคำหยาบสักคลิปดูดิ
ที่รัก
อืมที่รักที่รักจะกินอะไรเหรอ กินซูชิแหน วาซาบิ
นี่สาลาย ช้างงัง
สาสาหร่ายจาก ของหน้าบ้าน
อืมอืม
อืม
อืม
อืม น้ำตาแตก
เหรอ
น้ำตาไหล
ผมหน้า
อืม แต่ที่รัก
นี่ไงกูก็จะจิ้มอยู่นี่จิ้มแล้วนี่
ทำปากแบบกินแบบญี่ปุ่น Oh my gosh
อืม
<laughs>
ไม่เห็นเผ็ด
อันนี้ก็จะเป็น หมูสามชั้นนะครับผม
เกม
อืม
โอ้ยมึงกินคนเดียวเลยอันนั้นอ่ะ
อืม
หมูน่ะ
ก็เพิ่งกินชิ้นแรกเอง
เบคอนนั่น
ก็เบคอนก็เพิ่งกินชิ้นแรก
อืม แย่งกันกินเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ก็บอกห้ามพูดคำหยาบ อืม รี reaction ด้วย reaction ด้วย ยัง
อืมอร่อย
เป็นไง
เค็ม เค็ม
อืมก็นำหมูสามชั้นมา เบคอนนะ อืม อร่อย อืม อร่อยนะเย็นเย็น ไข่ไข่ปลา อืม อืมไข่ปลาเป็นคำ อร่อย
ก่อนก่อนลิ้นตัวเอง
อืม สาหร่ายวากามิ
สาหร่ายโคกวิสานเขียวหรือกูวาย
อืม กรุบกรุบ
ว่าสาหร่ายสาหร่ายงุ้มมาในคลอง เขียวอึมลืมอยู่
กินดีๆมันก็
ก็มันก็อันถือเงี้ยกรอบอย่างเงี้ยมึงให้กูจิ้มยังไงล่ะ
ก็
เออ
เอาก็ให้กินก็เดี๋ยวมันจะหยุดก็รอไง
ก็มึงทำเงี้ยมึงคนคนคนอย่างเงี้ย
เอออ่ะกินไป
สัตว์
สาหร่ายจากตุรกี อืมขี้แตก อันนี้เป็น
อร่อย
ปลาทูน่าแน่เลย อืม อ้วกหมา
อืม
อืม อืม
อันนี้เลยไข่เหรอ
อืมไข่เอ่ยไข่หวาน อืม มีปลาหมึกอีกนะ สาหร่ายชอบอ่ะกรุบกรุบดี
อันนี้เขาเรียกของคาวของหวาน สามสามวันที่ผ่านมากินแต่ของคาวเลยเหี้ยแม่งไส้จะทะลุขาดหากันอยู่แล้วเอง
อืม บิดเป็นเลขแปด
บิดไม่ว่าเหี้ยกลัวทะลุเนี่ย แดกพริก
อืม
เผ็ดเนาะ
ก็มันเป็นอะไรครับ
เผ็ด
มัสตาร์ดเหรอ
อืมเราไม่ชิมอันนี้เลย
อืม
อะไร
ข้าวปั้น
ทุกทีกูกลัวมันพอกูปั่นข้าวเหนียวใส่ ซอส พริกกับซอสเขือเทศ
โอ้ my gosh แซ่บเวอร์ เฮ้ยตกพอดี
แม่อยากกินแม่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 
<laughs> อืม
กินแล้วก็ให้มันหกมันย้อยมึง น้ำมากินอ่ะ
ไม่ได้เอามา
ไม่นู่น จ้ะก็ไม่รู้
ช่องเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสายตลอดกินโชว์แล้วนะครับผมทุกคน
อ้าวอ้าว
<laughs> ไอ้ควายกูว่า มึงทำตัวดีแปลก
เป็นไง
ๆหืม
เป็นไง
อร่อย
โอเค จะกินอันนี้ให้ดูหน่อยอันนี้
โอ้ยตายพอดี
กินกับปลาหมึกก็ได้
ไม่เอา
โอ้ยไม่ตายหรอก
ไม่ตายกินแล้วไม่ตายก็กินเอามากินไม่ไม่ไม่
มึง มึงก่อนอ่ะมึงถ้ามึงกินได้กูก็กินได้
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะตาย โอ้โห
คนดูแค่นี้ทำไม่ได้
อืมทำเป็น อ่ะกินก็กินนะ <laughs> อารมณ์เหมือนว่ากินไปแล้ว มันตีหน้าเหมือนแบบโดนชกหน้า ขึ้นจมูก
ใช่แล้ว
ใช่
ยัง
<laughs> <laughs> โอ้ย แสบ อืมโคตรเผ็ดดีอ่ะ
Two thousand years later.
บอกให้กินอะไรก็เม้นมาสรุปคนไม่เม้นเลย
อย่าพูดเอา อย่าพูดเอา อย่าพูดเอาอย่าเอาความจริงมาพูดสิ
เดี๋ยวต้องกินอย่างนั้น อืม
อุ้ยเหี้ย
อร่อย แต่ก็อร่อยแหละ เป็นคนชอบซาดิสไง
วาซาบิ
อืมโดนฟาดปะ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 
นรกส่งมาเกิด
อ้าวชิ้นสุดท้าย เพื่อคนดู หมดจานพอดี อืม
เธอกินเหรอเธอกินวาซาบิเหรอ
อืม หมดแล้ว
หมดแล้วฮะ
ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์เราจะกินซูชิหนึ่งร้อยชิ้นกันนะครับผม
เปลี่ยนจากซูชิเป็นอย่างอื่นได้ไหม
อยากให้กินอะไรมาก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว น้ำตาแตก คลิปนี้มีดราม่านะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย